ต่อมาครับถึงเรื่องของ การปิดตัวของธุรกิจทางด้านสายหนังสือพิมพ์และในที่สุดเนี่ยก็ต้องมีการขายกิจการไอ้ตัวที่เป็นทั้งของโรงพิมพ์และก็สำนักงานของกลุ่มบางกอกโพสต์ไปนี่นะครับปรากฏว่าก็มีการทำหนังสือชี้แจงไปที่ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเพราะว่าบริษัทบางกอกโพสต์จำกัดมหาชนก็เป็นบริษัทที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์นะฮะซึ่งก่อนหน้านี้ทุกท่านก็คงทราบข่าวกันดีมาแล้วในช่วงประมาณกว่าปีเศษๆเนี่ยนะครับว่ากลุ่มของบางกอกโพสต์นั้นได้ตัดสินใจยุตินะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการพิมพ์ตัวหนังสือพิมพ์ ในเครือของเขาแต่เขาก็ยังมีคอนเทนต์อยู่ในตัวสื่อโซเชียลมีเดียของเขาอยู่เนี่ยนะครับทีนี้พอพอปิดยุติการพิมพ์ก็แสดงว่าเจ้าเครื่องจักรโรงงานก็ไม่ได้ใช้งานถูกไหมครับ กลุ่มของบางกอกโพสต์ก็เลยวันนี้ทำหนังสือชี้แจงไปที่ทางตลาดหลักทรัพย์นะครับเนื้อหาใจความก็คือตามมติที่ประชุมของบริษัทบางกอกโพสต์นั่นแหละครับว่าในที่สุดเนี่ยอยากจะให้มีการนำเอาสินทรัพย์เนี่ยออกขายใครสนใจจะซื้อก็มาซื้อราคาที่ตกลงกันได้เป็นอย่างไรนะครับเนื้อหาสาระก็ประมาณออกมาว่าพอมีการประกวดราคาขายทรัพย์สินก็คือไอ้ศูนย์การพิมพ์และจัดจำหน่ายและก็อาคารสำนักงานใหญ่ของบางกอกโพสต์ที่คลองเตยคือศูนย์การพิมพ์และจัดจำหน่ายของบางกอกโพสต์เนี่ยถ้าท่านผู้ชมใช้บางนาตราดบ่อยๆเนี่ยเห็นชัด มันเป็นโรงพิมพ์ขนาดใหญ่ๆเป็นทรงหลังคาโค้งอย่างเงี้ยเนี่ยนะฮะอยู่ฝั่งขาเข้าบางนา ถ้าท่านผู้ชมฝั่งออกคือจะไปเมืองชลบุรีถูกไหมฮะไอ้เจ้าศูนย์โรงพิมพ์นี้จะอยู่ทางขวา แต่ถ้าท่านผู้ชมขับจากเมืองชลบุรีกำลังจะมุ่งหน้าเข้ากรุงเทพไอ้ศูนย์โรงพิมพ์นี้จะอยู่ทางซ้ายยิ่งถ้าใครใช้ทางด่วนยกระดับข้างบนนี้จะเห็นชัดเลยนะฮะเป็นลักษณะโรงงานที่แบบโรงพิมพ์ที่แบบมีหลังคาโค้งอย่างนี้ลงมาเนี่ยนะครับนั่นคือศูนย์การพิมพ์ของกลุ่มบางกอกโพสต์ส่วนสำนักงานใหญ่ของเขาอยู่เขตคลองเตยนะครับใกล้กับทางด้านออฟฟิศของล็อกสเล่อะไรเนี่ยนะฮะก็ปรากฏว่า ประกวดขายราคาทรัพย์สินสองจุดเนี่ยให้กับบริษัทที่ดินร่มรื่นคือบริษัทนี้เข้ามาซื้อบริษัทที่ดินร่มรื่นเนี่ยนะครับซึ่งเป็นบุคคลที่เกี่ยวโยงกัน ตกลงราคาที่ขายได้ทั้งโรงพิมพ์คือศูนย์การพิมพ์ของเขาและก็สำนักงานใหญ่ของบางกอกโพสต์เนี่ย หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบหก ล้านบาทนะครับต่อมานี่นะฮะก็ พอขายแล้วเขาจะทำอะไรเขาก็ยังคงทำสื่อของเขาอยู่นะครับแต่ว่าเป็นเรื่องของระบบออนไลน์ไปนี่นะฮะก็มีการชี้แจงเพิ่มเติมให้กับตลาดหลักทรัพย์ทราบว่าพอขายตัวสำนักงานใหญ่ไปแล้วให้กับบริษัทที่ชื่อนี้นะฮะก็ตัวเองก็จะกลับเข้ามาเช่านะสำนักงานของตัวนี้ก็คือเป็นตึกเดิมของสำนักงานใหญ่นั่นแหละแต่ว่าในฐานะลูกค้าของบริษัทที่ชื่อที่ซื้อสำนักงานใหญ่นี้ไปซึ่งก็คือ บริษัทที่มีชื่อว่าที่ดินร่มรื่นนี้เป็นต้นนะครับ ก่อนหน้านี้นี่นะครับทางด้านของผู้บริหารระดับสูงของทางบางกอกโพสต์เขาก็ให้เหตุผลนะฮะที่ว่าทำไมเนี่ยจะต้องมีการยุติเรื่องของกิจการการพิมพ์ตัวที่เป็นหนังสือพิมพ์อะไรต่างๆก็คือสุทธิเกียรติจิราธิวัฒน์นะครับประธานกรรมการแล้วก็ประธานกรรมการบริหารบางกอกโพสต์จำกัดมหาชนเขาบอกว่าสาเหตุหลักก็มันจะว่าผลการดำเนินงานขาดทุนนะฮะขาดทุนสะสมด้วยนะฮะแล้วก็เป็นผลที่มาจากผลกระทบของการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพัน สิบเก้า หรือว่าโควิด สิบเก้า นะคุณสุทธิเกียรติก็เลยบอกว่าทำให้หลายธุรกิจเนี่ยหยุดให้บริการในไตรมาสที่สามของปี หกสาม เป็นต้นมานะครับก็เลยเป็นเหตุให้บริษัทนั้นไม่มีรายได้จากการสั่งซื้อจากหลายภาคธุรกิจโดยเฉพาะภาคธุรกิจการท่องเที่ยวนะครับถ้าท่านผู้ชมดูไตรมาสสาม หกสามนั่นก็แสดงว่าเป็นผลพวงจากการที่ปิดล็อกดาวน์ครั้งแรกของประเทศไทยนั่นแหละครับช่วงนั้นเราปิดกันสองเดือนเลยนะฮะตั้งแต่มีนาคมจำได้ใช่ไหมฮะแล้วก็เริ่มปิดน่านฟ้าธุรกิจท่องเที่ยวก็ฟุบหมดไม่มีนักท่องเที่ยวเข้าอย่างนี้เป็นต้นนะครับการซื้อ ad โฆษณาอะไรต่างๆก็หายไปแต่ที่สำคัญก็คือการถูก disrupt โดยเทคโนโลยีเหมือนกันนะฮะที่หลายคนตอนนี้เนี่ยอย่างเงี้ยมาดูในสื่อออนไลน์อย่างเงี้ยนะมาอ่านทุกอย่างในสื่อออนไลน์มาฟังทุกอย่างในสื่อออนไลน์มันก็เลยเกิดการเปลี่ยนแปลงตรงนี้ที่เกิดขึ้นมานะครับก็ถือว่าเป็นอีกเรื่องราวหนึ่งที่น่าสนใจกันนะครับ